สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกล่องแหล่งจ่ายไฟแคมปิ้งนะครับ สิบสอง โวลต์ ครับจะตอนแรกจะเรียกว่า power box ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า power box เขาต้องมีไฟแหล่งจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ด้วยนะครับ แต่ผมของผมเนี่ยมันจะไม่มีตัว อินเวอร์เตอร์ยังไม่มีอินเวอร์เตอร์ที่จะแปลงเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มันก็จะมีเฉพาะเป็นแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์อะไรแบบนี้ได้นะครับ หรือมันก็จะคล้ายๆกับ ตัวกล่องคีบแบตนะครับ ที่มันจะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ ทีนี้เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ผมฝากเพื่อนๆช่วยกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องผมเหลืออีกแค่ สิบห้า คนก็จะครบ เกณฑ์ข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ จะผ่าน หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัว แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตที่ผมประกอบไว้นะครับ ตัวนี้ หก แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ หก สิบสี่ โวลต์ สิบสี่จุดหก โวลต์ หก แอมป์นะครับ แล้วก็จะมี ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ เป็นชุด แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ มันก็จะมีหัวแต่ละชนิด อันนี้จะเป็นตัว บอกไฟสถานะนะครับ ว่าเรามีไฟกี่โวลต์ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เปิดปิดครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ไฟ สิบสอง โวลต์ ใช้จุดบุหรี่นะครับแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สำหรับ อุปกรณ์ที่เราใช้ สิบสอง โวลต์เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไฟ ยู เอส บี นะครับ ก็ ห้า โวลต์ เอาไว้สำหรับใช้ชาร์จโทรศัพท์พวกนี้ได้นะครับ มันก็จะมีชุดแบบนี้มาให้นะ มีน็อต มีขั้วต่อ มันจะเป็นขั้วเอาไว้เสียบ กับอันนี้ครับ แบบนี้นะ เนี่ยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกล่องครับ ผมมีกล่องเก็บของอันเก่าของผมเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมปั่นจักรยานแล้วผมใช้กล่องเนี่ยเป็นตัวเก็บพวก อุปกรณ์ปะยางอะไรพวกนี้ครับ อุปกรณ์ฉุกเฉิน ยางในอะไรสำหรับจักรยานนะ ทีนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมก็เลยจะเอากล่องเนี่ยมาใส่ ของพวกนี้นะครับ เป็นเอาไว้สำหรับเป็นกล่องแหล่งจ่ายไฟนะ ครับ ก่อนอื่นเราก็จะมา มาร์กจุดที่เราจะ วางไอตัวอุปกรณ์นี้ไปตรงข้างกล่องนะครับ ผมจะเอาไว้ริมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมจะเผื่อไว้ว่าอนาคตถ้าเกิดเรามี ตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ เราก็อาจจะเอาปลั๊กไฟมาต่อตรงนี้ได้อีกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ mark จุดที่เราจะเจาะนะครับ ประมาณนี้ ปากกามันไม่ค่อยดี ได้จุดมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เจาะยึดอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็สว่านเจาะเลยนะ โอ้มันแตก มันบางมากนะครับ มันแตกเดี๋ยวต้อง ค่อยๆ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาเปลี่ยนเป็นคัตเตอร์ดีกว่านะครับ ครับ ด้วยกล่องของผมมันเก่าแล้วนะครับ แล้วมันเปราะ มันมันกรอบนะครับ มันแตก ทีนี้ผมก็เลยว่าแทนที่เราจะมาเจาะเป็นสี่รูแบบนี้แล้ว ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เจาะเป็นช่องใหญ่เลยนะครับ เจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมใหญ่เลย แล้วก็ยึดน็อตเฉพาะด้านข้างตรงนี้ สี่จุดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ยึดกับแผ่นนี้อย่างเดียวไม่ต้องยึดกับตัว ฝานี้นะครับ เดี๋ยวเจาะอีกแบบนึงนะครับ โอเคครับ เจาะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัว ฝานี้ใส่เข้าไป แล้วก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ สี่ตัว น็อตเขาก็มีมาให้แล้วนะครับ ครับ ใส่แล้วก็จะได้แบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาใส่อุปกรณ์ทีละชิ้นนะครับ ผมจะวางสวิตช์ไฟไว้ตรงนี้นะ ก็ ก่อนที่เราจะยึดแล้วก็ผมก็จะ ต่อสาย ให้เรียบร้อย ต่อสายทีละชิ้นนะครับ ต่อสายออกมา แล้วก็ยึด เสร็จแล้วก็ ค่อยทำตัวต่อไปนะครับ ตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ มันจะมีหลอดไฟด้วย ซึ่งก็คือไอตัว ขาสีสีทองเนี่ยครับ เราจะกำหนดให้เป็นขั้วลบนะ แล้วก็ไอตัวสีเงินนี่จะเป็นขั้วบวก ไฟลบเข้านี่บวกเข้านี่นะครับ แล้วก็ไฟที่จะเอาไปใช้งานให้เอาจากตรงกลางนะครับ พอเวลาเราเปิดแล้วไฟขั้วบวกก็จะมาออกตรงนี้ไปที่อุปกรณ์นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะทำสายไฟมาต่อที่ขั้วลบกับขั้วบวกก่อนนะครับ อันนี้นะ กับตัวนี้ ก็ ตัวนี้มันจะมีตัวแจ็คมันอยู่ข้างในนะครับ ค่อนข้างแน่นนะ เราก็ต้องดันมันออกมา ดัน ดันให้มันออกมานะครับ อันนี้สาย สายเหลืองนี้ผมให้เป็นบวกนะ สายลบมันจะมี ขีดขีดเนี่ยครับ เดี๋ยวจะทำเป็นสายลบ อ่า นี่ไม่มี แต่ว่าสายเหลืองนี่เป็นบวกนะ สายนี้เป็นสายลบ ก็พันเลย ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะ ใส่เข้าไปในนี้ โอ้ ใส่สายสองเส้นก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องใส่ทีละเส้น ใส่ทีละเส้นนะมันพอดีตรงนี้นะครับ ใส่ทีละเส้นแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาใช้ปลายนี้เป็นตัวต่อเอาเนาะ ตอนนี้แกะออกมาได้แล้วครับ แกะยากเหมือนกันนะครับ พอแกะออกมาได้แล้วเดี๋ยวเราก็ผมก็จะใช้วิธีปัดเกลียวเลยแล้วกันเนาะ มันจะได้แน่น ร้อน เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อน ครับ ต่อสายขั้วลบแล้วต่อไปเดี๋ยวก็จะทำสายขั้วบวกต่อนะครับ ครับ สายขั้วบวกนี้ผมก็จะต่อกับใช้กับสายตัวที่จะเอาไปทำแจ็คตัวนี้เลยนะครับ ที่เอาไว้เสียบกับแบตเตอรี่นะ สีเหลืองนะขั้วบวก ติดได้แล้วนะ ครับ ขั้วขั้วบวกกับขั้วลบของเส้นนี้นะครับ ก็ผมจะเอามาต่อกับ ตัวแจ็คนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น ขั้วบวกอยู่นี่นะ เอาต่อกับสายสีเหลือง ครับ แล้วก็ขั้วลบก็ต่อกับสายที่เป็นเส้นประนี่นะครับ เอามาให้เป็นสายขั้วลบนะ ไอตัวสายขั้วลบตรงนี้ครับ มันเป็นตัวที่ต้องต่อไปอุปกรณ์ตัวอื่นพ่วงอุปกรณ์ตัวอื่นด้วยนะครับก็เลยผมก็เลยต้องมาต่อเป็นสามเส้นแบบนี้ คือมาจากแบตแล้วก็มาจากสวิตช์แล้วก็จะไปที่อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนสายบวกเนี่ยก็จะออกจากตรงกลางนี้นะ เดี๋ยวต่อสายบวกกับสายขั้วลบ ต่อครับ ครับ จาก ไฟมาสวิตช์นะครับแล้วออกมาตอนนี้ ผมก็จะทำออกมาได้ขั้วลบ กับขั้วบวก นี่นะครับก็จะมีสายออกมาสองเส้นไปต่อกับอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปยึดกับกล่องก่อนนะ ก็ผมจะเอาใส่ไว้ตรงตัวบนนะครับ สวิตช์ไว้บนนี่เลยนะ ใส่สายไฟเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ตัว ล็อกมาล็อกตรงนี้ ครับผมยึดสวิตช์เข้าไปตรงนี้แล้วนะ ต่อไปก็จะเอาเป็นตัววัดโวลต์นะครับมาใส่ช่อง ช่องบนนี้ ครับ ตัวที่วัดโวลต์เนี่ยครับเขาก็จะมี เขียนบอกเลยนะครับว่า ตรงนี้ขั้วนี้เป็นขั้วบวกนะครับขั้วนี้เป็นขั้วลบเราก็ต่อให้ถูกต้องตาม ตามขั้วเลยนะครับ ขั้วบวกนี้ก็จะออกมาจากไฟเส้นกลางจากสวิตช์เมื่อกี้นะครับขั้วลบก็ที่ต่อพ่วงกันมานะครับ แต่กลัวจะหมดครับ จะพอหรือเปล่าเนาะนี่ แถวนี้ก็ หาซื้อยากอยู่นะครับ ต่อไปต่อขั้วลบนะ ใส่สายขั้วบวกขั้วลบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เอาไปใส่กล่อง ใส่ในกล่องนะ แล้วเดี๋ยวค่อยต่อสายอีกทีนึง ตัว ตัวรัด ตัวน็อตรัดตัวนี้นะ ครับ ต่อไปผมจะใส่ตัว ที่จุดบุหรี่นะครับ สิบสองโวลต์ไว้ตรงนี้นะ ที่จุดบุหรี่ก็มี บอกเนี่ยเห็นไหมครับ บอกขั้วบวก ขั้วลบเหมือนกันนะ ก็คือบวกขานี้ลบขานี้นะ ก็ต่อตามขั้วเลย ครับ ต่อสายขั้วบวกกับลบแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็จะเอามาใส่ใน ช่องช่องนี้ ครับ ใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพอทำอีกช่องหนึ่งเสร็จแล้วก็จับลบต่อลบบวกต่อบวกไปเลยนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเอา ยู เอส บี ใส่ช่องที่เหลือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลัดขั้นตอนไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ ครับ ลืมบอกครับ ไอตัวช่อง ยู เอส บี นี่ก็มีบวกลบเหมือนกันนะครับ ต่อบวกเข้าบวกลบเข้าลบเหมือนเดิมครับ ครับ ต่อ ยู เอส บี เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ ข้างหลังนี้ผมก็จะต่อบวกกับเข้ากับบวกแล้วก็ลบเข้ากับลบเลยนะครับ ครับ ก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ยึดอุปกรณ์ต่อสายเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปก็จะมาลองทดสอบ ใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นี่นะครับ เปิดปิด ไฟก็ขึ้นตรงนี้นะครับ สิบสามจุดเจ็ด ครับ นี่นะ ตรงนี้ก็จะมีไฟ ห้า โวลต์ ในนี้ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ อ่า เดี๋ยวจะไปหา โทรศัพท์มาลอง ลองชาร์จดูนะครับ ปิดก่อน เดี๋ยวแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะหากาวสองหน้ามายึดไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้มันขยับไปตรงอื่นนะ เดี๋ยวมันเผื่อมันช็อตกัน ครับ เดี๋ยวก็จะมาลองเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟก็เข้า ชาร์จโทรศัพท์ได้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตัว สิบสอง โวลต์นี้เดี๋ยวจะไปลองกับตู้เย็น ตู้เย็นไอ้แคมปิ้งดูนะครับ ส่วนไอ้ตัว ที่ชาร์จของแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะเอา ใส่ไว้ในกล่องเลยนะ เวลาถ้าเราจะชาร์จเราก็แค่ ถอดสายที่สายแจ็คตัวนี้นะครับ ของตัวแบตข้างในออกจากวงจรนี้แล้วก็เอามาเสียบกับที่ชาร์จ เอาไว้ชาร์จแบตนะครับ ครับ ต่อไปก็จะมาลองกับ ตู้เย็น Alpicool นะครับ ตอนแรกอยู่บ้านผมก็เสียบกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ เสียบไฟบ้าน แต่ตอนนี้เปลี่ยนสายมาเป็น สายตัวนี้นะ สาย สิบสอง โวลต์นะครับ นี่นะ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ลองเปิด ไฟของเราดู นี่นะครับ ตู้เย็นก็ ทำงานปกตินะครับ ปกติผมก็เปิดเป็น Eco Mode อยู่แล้วนะ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมา ทดลองดูอีกทีนึงว่าระยะเวลาในการที่แบตเตอรี่ตัวเนี้ยครับ มันจ่ายไฟให้กับตู้เย็นเนี่ยว่ามันจะใช้ได้นานขนาดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ